โอ้โห
เป็นการแปรงฟันที่มุ่งมั่นและตั้งใจสุดๆไปเลยนะคะพี่ๆคะ วันนี้คุณดาราสาวของพี่ๆมาโชว์แปรงฟันค่ะ เอ๊ะ เรื่องราวอะไรจะยังไงกันนะ หรือจะมีสปอนเซอร์หรือว่าคุณลูกค้าคนใหม่เข้าคุณดาราสาวอีกแล้ว
โอ้โหแปรงข้างบนด้วยไหมเกล
ช้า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 ๆไม่ต้องรีบ
กระดาษ
อืมโอ้ยเก่งมาก
บ้วนปากคือ
ช้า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 ๆไม่ต้องรีบ
กระดาษ
อืมโอ้ยเก่งมาก
บ้วนปากคือ